สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาว SVNZ ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะกับเฟรม SVNZ วันนี้กับผมจะนำพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกม Inazuma Eleven Victory Road นั่นเองนะครับ การนำเสนอการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของซีรีส์ฟุตบอล เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่หลายคนรัก ด้วยกราฟิกที่สวยงาม ระบบการเล่นที่ลื่นไหล ซึ่งพัฒนามาจากภาคก่อนๆ แบบสุดๆ ซึ่งผมก็คงจะเปรียบเทียบเกี่ยวกับเกม Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม นั่นแหละครับ ที่มันจะสนุกและมันจะเปรียบเทียบมากน้อยเพียงใดนะฮะเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ อ่า Inazuma Eleven Victory Road เป็นยังไงนะครับ เกมเนี่ยมันจะพาเราเข้าไปสู่โลกของฟุตบอลโดยตรงเลยนะครับ ก็คล้ายๆ Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม นั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะเข้าไปในสู่โลกของตัวเอกที่มีชื่อว่าซาซานามิอุนเมนั่นเองนะครับ หรือว่าอุนเมอิและฮารุเอนโดนั่นเองนะครับ หรือว่าเอนโดฮารุโอ้โห ก็เรียกสลับกันไปนะครับ คือพยายามที่จะฟื้นฟูทีมฟุตบอลของโรงเรียนนะฮะของพวกเขาที่แบบล้มเหลวสุดๆเลย เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ จะเต็มไปด้วยความท้าทายยังไง ความสัมพันธ์ของตัวละครจะเป็นยังไง เราจะต้องมาติดตามกันในเกมนี้นั่นเองนะครับ เกมนี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยในซีรีส์ของ Inazuma Eleven ด้วยการที่เล่นฟุตบอลเนี่ยผสมผสานระหว่างการวางกลยุทธ์ อาร์ พี จี ที่ล้ำลึกมากๆ ผู้เล่นจะต้องวางแผนทั้งในด้านการโจมตีและการป้องกันในแต่ละแมตช์ การใช้ทักษะพิเศษที่มีแอนิเมชันที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจ ทำให้เกมนี้ไม่เคยที่จะน่าเบื่อเลย และยังสามารถสร้างทีมในฝันของตัวเองได้โดยการปรับแต่ง ฝึกฝนตัวละครต่างๆอ่าสุดยอดไปเลยไหมครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดการแข่งขันออนไลน์ที่เปิดให้ผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยมาประลองฝีมือกัน มาวัดกันเลยว่าใครจะเจ๋งที่สุดใน Inazuma Eleven Victory Road อ่าประมาณนั้นทำให้เราอ่ะมีการเล่นที่โคตรจะหลากหลาย และมีความท้าทายมากขึ้น การแข่งขันออนไลน์เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เพิ่มความสนุกเท่านั้นนะครับ แต่ยังสร้างการทดสอบของผู้เล่น ความสามารถและการวางกลยุทธ์ของผู้เล่น ในสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไปอ่ายังไม่พอนะครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้ยังน่าติดตามและเต็มไปด้วยความประทับใจในตัวละครต่างๆ มีมิติและมีการพัฒนาทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกผูกพันกับตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นอุนเมอิหรือว่าอันเมนะครับที่จะต้องเผชิญความท้าทายในการฟื้นฟูของทีมให้ได้นะครับ หรือฮารุที่ต้องต่อสู้เกี่ยวกับความกลัวและความกังวลของตัวเองอ่าเราต้องจัดการความรู้สึกตรงนี้ แถมจะต้องฟื้นฟูทีมนะฮะเราก็จะเลือกเป็น สอง ตัวละครนี้นั่นเองนะครับ เกมยังมีการอัปเกรดกราฟิกและเสียงประกอบที่แบบว่าทำให้ผู้เล่นเนี่ยชื่นชอบและเหมือนอยู่ในโลกของฟุตบอลนะครับโคตรจะมีชีวิตชีวา ซึ่งการออกแบบของสนามแข่งขัน มีการสร้างที่โคตรจะละเอียดอ่อนอ่ะตัวละครก็สร้างด้วยความละเอียดอ่อนเหมือนกันทำให้ทุกแมตช์เนี่ยมีความน่าตื่นเต้นและน่าจดจำมากๆอ่า ไม่พลาดไม่ได้แล้วนะครับกับเกมนี้ เราก็พูดในส่วนของ Inazuma Eleven Victory Road กันไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไงคร่าวๆนะครับแต่จริงๆในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมจะเปรียบเทียบกับเกม Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม ว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองเกมเนี่ยมันคล้ายกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันจะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกัน เพราะว่าทั้งสองเกมเนี่ยมาจากซีรีส์เดียวกันถูกไหมครับ แต่แนวทางและการเล่นเนี่ยรูปแบบแตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆ กราฟิกและการออกแบบของ Inazuma Eleven Victory Road จะนำเสนอกราฟิกที่พัฒนาไปอย่างมาก ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตัวละครจนไปถึงสนามฟุตบอลน่ะถูกออกแบบมาอย่างละเอียดและมีชีวิตชีวา การใช้เทคโนโลยีที่สมัยใหม่และภาพดูคมชัด และการเคลื่อนไหวที่โคตรจะลื่นไหล เอฟเฟกต์การใช้ทักษะพิเศษก็ดูอลังการเต็มไปด้วยสีสัน สร้างความตื่นเต้นและความประทับใจให้กับผู้เล่นมากๆนะครับณจุดๆนี้ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบตัวละครที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ อีกทั้งยังเพิ่มความสมจริงและรายละเอียดที่มากขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่ Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม ยังคงความสดใสและสีสันที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ Inazuma Eleven ได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน ภาพยังดูไม่ตกยุค และตัวละครยังมีความน่ารักและสดใส ตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นแบบโคตรมีเอกลักษณ์กับคุณผู้ชม และน่าจดจำมากๆ เอฟเฟกต์ในการใช้ทักษะพิเศษยังดูน่าตื่นเต้นเหมือนเดิมเลย แม้ว่าจะไม่ละเอียดอ่อนสมจริงเท่ากับ Victory Road แต่ก็ยังสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเล่นไปนะฮะ สองร้อย กว่า part เนี่ยบอกเลยเลยว่าโคตรประทับใจแล้วก็ยังภาพสวยสวยมากนะครับ เพียงแค่ Victory Road มันมาใหม่ มันก็เลยแบบว่าก็ต้องจัดกันสักนิดนึงนะครับเนาะอืมมาดูกันในด้านของระบบการเล่น Inazuma Eleven Victory Road เนี่ยยังคงเน้นเกี่ยวกับระบบ อาร์ พี จี ซะเป็นส่วนใหญ่ อืม แบบต้องลึกมากๆ แล้วก็ใช้กลยุทธ์เยอะมากๆ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยต้องวางแผนเกี่ยวกับการเล่นที่ซับซ้อนและใช้ทักษะพิเศษในการเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ แล้วก็มีการแบบกดมากนิดมากหน่อยอะนะ แบบเหนือกว่าเกมฟุตบอลทั่วๆไปนะครับ เพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่ง และมีการพัฒนาตัวละครในทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และมีการตัดสินใจที่อย่างรวดเร็วด้วยอ่าในการวางแผนที่ดีจะต้องตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับเกมเกมนี้ที่ทุกคนจะต้องมีนะครับไหวพริบในการใช้ทักษะต่างๆนะครับในการเลี้ยงส่งรับบอลหรือเตะบอลเข้าโกลนะครับต้องมีไหวพริบและทักษะมากๆทำให้การเล่นเนี่ยมีความท้าทายมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มโหมดออนไลน์และเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยประลองฝีมือกัน และสร้างความหลากหลายและท้าทายมากขึ้นนั่นเอง ในทางกลับกันเนี่ย Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม เป็นเกมที่เน้นการเล่นแบบแอคชั่นเลยแอคชั่นจ๋าๆเลยก็คือแบบเอ่อ เตะอะเตะไปเตะมาเลยอ่ะคือแบบเอาเข้าประตูเลยถึงแม้ว่าจะเตะเข้าประตูแบบจังๆ แล้วเข้าได้ยากก็ตามแม้จะต้องใช้ท่าไม้ตายในการเตะก็ตาม แต่มันยังคงความสนุกและความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยอ่ะสำหรับผมคือมากมากๆเลยนะครับผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครได้อย่างอิสระเลยไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับและใช้ทักษะพิเศษอยู่ด้านหลังโกก็สามารถใช้ทักษะพิเศษในการเตะ เข้าประตูได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะเตะจากกองหลังไปกองหน้าก็ตามก็สามารถทำได้ แต่ว่าอาจจะไม่แรงมาก แต่ก็นั่นก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆที่ Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม มันมีความเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้นั่นเองนะครับ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละที่แบบเตะเป็นทอดๆ แล้วก็ไปสู่ประตูนะครับทำให้เราแบบ เออ เอ้ยจะต้องเสียมานาเท่านี้ถ้าเตะไปอยู่หน้าประตูดีไหมนะอะไรเงี้ยก็คือต้องคิดตลอดเวลา อ่า มันจะเป็นแนวแบบควบคุมได้อย่างอิสระ แถมการเล่นที่มีความรวดเร็วและมีพลังในการวัดกันไปเลยนะ ที พี ว่าใครเยอะใครมากใครน้อยนะครับ จะต้องคิดว่า ที พี เนี่ยจะต้องเหลือไว้เท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ในการยิงประตูหรือการส่งบอลหรือการรับบอลนะครับ จะเก็บท่าไว้ไหมอะไรเงี้ย อ่า ประมาณนั้นก็คือเราจะต้องคิดตลอดเวลาในการใช้ทักษะพิเศษโจมตีและป้องกัน อ่า ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นเกมการเล่นที่ดี แถมยังเล่นกับเพื่อนได้ด้วย เป็นโหมดของ multiplayer นะครับ สามารถเสียบ สอง จอย สี่ จอย อ่ะ สี่ จอยยังได้เลย ก็คือเล่นฝั่งละ สอง คน ช่วยกันส่งไปส่งมา อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูกันในด้านเนื้อเรื่องนะครับ Inazuma Eleven Victory Road เราก็เกริ่นไปตั้งแต่อันแรกแล้วเนาะ ก็คือเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากและมันน่าติดตามมาก ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องของสอง สองตัวละครด้วยกันนะฮะ ก็คือซาซานซาซานามิยูเมะนะครับ แล้วก็ฮารุเอนโดหรือว่าเอนโดฮารุนะครับ ก็เรียกสลับกันไปสลับกันมานี่แหละครับ ก็พยายามที่จะฟื้นฟื้นฟูนะครับทีมฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็พัฒนาตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องราวต่างๆ อันนี้ผมก็ไม่รู้มากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น ว่าเนื้อเรื่องจะสนุกเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะแค่ไหนนะครับ ก็รอลุ้นกันไปนะฮะจนกว่าเกมจะออกมาให้พวกเราได้เล่นนะครับ ซึ่งในเรื่องภาคนี้อ่ะมันจะส่งผลต่อผู้เล่นอย่างมากนะครับ ก็คือเราจะต้องตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรเลือกทำอะไร มันส่งผลต่อเนื้อเรื่องหลักเป็นอย่างมากอ่ะตรงนี้ผมก็ค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับ เพราะว่าในการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะได้แบบซึมทรงซึมซับเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ จะทำให้เราอินมากขึ้นไปด้วยประมาณนั้นนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของ Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม จะมีเนื้อเรื่องที่เรียบง่ายกว่ามากนะครับ เป็นเส้นตรงเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแค่เน้นพัฒนาตัวละครให้มีความแข็งแกร่งแค่นั้นเองนะครับ เน้นการเล่นและการอ่ะสนุกสนานอ่ะมากกว่าที่จะเป็นเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อคว้าชัยชนะในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล ผู้เล่นจะต้องพบกับตัวละครที่คุ้นเคยในซีรีส์อยู่แล้วนะครับ และต่อสู้ที่เต็มไปด้วยทักษะการเล่นต่างๆ นานามากมายนะครับ ก็เหมือนเกมบอลที่แบบว่าชิงทัวร์นาเมนต์ทั่วๆไปนะครับ แต่ก็เพิ่มลีลาทักษะในตามสไตล์ของซีรีส์อินาซึมะนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอากิสลาตันเอ่อ God Hand อ่าหมัดหัตเทวะอะไรเงี้ย ก็สนุกสนานกันไปตามซีรีส์ของอินาซึมะไปเลยประมาณนั้นนะครับอ่ะ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่จะได้รับมันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้างนี่นะ Inazuma Eleven Victory Road เนี่ยจะมอบประสบการณ์ที่ลึกซึ้งนะแล้วก็เต็มไปด้วยกลยุทธ์นั่นแหละครับ มีการวางแผนเพื่อชนะคู่แข่ง เพื่อว่าให้ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอืมมากมีความเสียปงเสียเปรียบยังไงอ่าแล้วก็เพิ่มในโหมดของออนไลน์มากขึ้นในการแข่งขัน เพื่อช่วยเสริมสร้างพัฒทุย เพื่อช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เล่นมากมายในการแข่งทัวร์นาเมนต์แข่งแข่งขันออนไลน์นั่นแหละอ่าเป็นการแข่งขันออนไลน์เลยเพราะว่าเกมนี้มันลงแพลตฟอร์มหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Steam พี เอส ไฟว์ อ่าประมาณนั้นเครื่องคอนโซลก็ พี เอส ไฟว์ ในคอมก็ Steam ก็ไปซื้อกันได้นะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ประมาณนั้นส่วน Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม เนี่ยประสบการณ์เป็นยังไงก็คือสำหรับผมแล้วผมว่าอาจจะสนุกกว่านะครับแต่เราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่า Victory Road เนี่ยมันจะสนุกมากกว่าเพียงใดผมก็ลองเล่นแค่ demo อ่ะส่วนตัวว่ายังมองว่า Inazuma Eleven Go สองพันสิบสาม เนี่ยอ่ะ Striker สองพันสิบสาม เนี่ยยังคงความสนุกกว่าเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่เล่นง่ายไม่ซับซ้อนรวดเร็วควบคุมตัวละครได้ดั่งใจและการทำประตูเนี่ยก็คือจะต้องใช้พลังในการต้านอะไรเงี้ยอ่ะประมาณนั้นก็สนุกกันคนละแบบมีความมันและความตื่นเต้นนี่คล้ายๆกันและก็สามารถแบ่งจอยนะครับสามารถเล่นกับผู้เล่น ง่ายๆเลยนะครับโดยการเสียบจอยสี่จอยสองจอยอะไรก็ว่ากันไปเพื่อแข่งขันกันในในครอบครัวอ่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมาจากเครื่องเล่น Wii ไงเครื่องเล่น Wii มันจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่า Victory Road เนี่ยจะเสริมสร้างประสบการณ์การออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้นและมากกว่าเพราะว่ามันลงหลายแพลตฟอร์มมันสามารถสู้กับใครก็ได้อ่าแต่อาจจะเป็นจอยเดียวนั่นแหละในเกมเกมเดียวหรืออ่าก็คือ ผมก็ยังทำไม่ได้นะในการเล่นสองจอยในใน Victory Road อ่ะแต่ว่าคิดว่าถ้ามันจะเสริมสร้างประสบการณ์ได้ดีก็คือน่าจะแข่งขันออนไลน์มันก็น่าจะโอเค มากๆนะครับอ่ะประมาณนั้นสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า Inazuma Eleven Victory Road และ Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสองเกมนี้ก็ต่างมีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคิด คิดได้ว่าแตกต่างแต่เหมือนกันทั้งสองเกมเนี่ยจะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างให้กับผู้เล่นเป็นอย่างมากโดย Victory Road เนี่ยจะเน้นการเล่นแบบ อาร์ พี จี ที่ลึกซึ้งเนื้อเรื่องเข้มข้นและมีความซับซ้อนในการต่อสู้เลี้ยงบอลส่งไปส่งมาประมาณนั้น และในขณะที่ Go Striker สองพันสิบสาม เน้นการเล่นที่แบบแอคชั่นรวดเร็วสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ซึ่งทั้งสองเกมนี้ก็สนุกพอๆกันนะครับ เป็นการพัฒนาและสืบทอดความสำเร็จของซีรีส์ Inazuma Eleven ได้เป็นอย่างดี และคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆของซีรีส์นี้จะต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ตอนนี้ก็เล่น Inazuma Go Eleven สองพันสิบสาม เอ้ย Inazuma Eleven Go Striker สองพันสิบสาม กันไปก่อนนะครับ ก่อนที่ Victory Road จะมา ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมมาแข่งขันกับผมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุก และ มีความสุขมากๆในการเล่นเกมนะครับ วันนี้ SVNZ หรือพี่เฟรม ขอตัวลาไปก่อน คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกม Inazuma Eleven Road กับ Inazuma Eleven GO Strikers สองพันสิบสาม ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ กับทีมงานทั้ง เจ็ดสิบแปด คน เจอกัน